คุณเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เหมือนกันกับผิงนะคะ เดี๋ยวผิงจะเอาลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกัน ซึ่งเข้าทำได้ผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ แต่คุณก็ต้องสังเกตตรงคำว่า image to text demo มันจะไม่ได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ แต่มันจะขึ้นคำว่า image to text demo แล้วมันจะมีตรงนี้ drag image file here or click เนี่ยค่ะ เราก็คลิกตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็เลือกรูปที่เราต้องการจะให้เว็บไซต์เนี่ยช่วยตั้งชื่อให้กับเรานะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยทีหนึ่ง ทีนี้รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ว่าไฟล์เราจะใหญ่หรือเล็กนะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ A cat sitting on a wooden chair ก็คือแมวนั่งอยู่บนโต๊ะไม้นั่นเอง เห็นไหมเราก็ก๊อปตรงนี้แล้วเราก็เอาไปใส่ตั้งชื่อให้กับเราได้เลย หรืออ่ะเดี๋ยวเป็นอีกรูปนึง อันนี้เดี๋ยวผิงจะกาออกก่อน แล้วก็เปลี่ยนรูปนะคะ เป็นรูปผู้หญิงคนนี้บ้าง ยืนอยู่นะคะ นี่เขาก็ตั้งชื่อให้กับเราละ ผู้หญิงในชุดสูทสีดำ แล้วก็ใส่ส้นสูงประมาณนั้นนะคะ ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะ ลองเอาไปใช้ดูสำหรับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษการตั้งชื่อเนาะ แล้วก็สำหรับคนขี้เกียจจัดไป ไม่รู้จะช่วยได้มากหรือน้อยนะคะ ไปลองดูค่ะ